สี่พันเลยเนาะใช่ไง
ก็เดินไปทะเลแป๊บเดียวเอง
ค่ะหมดเลยก็เหมือนมานั่ง ค่ะ แล้วน้องผู้ชายก็นอนแต่ของน้องผู้ชายเขาจับขามาเอา
เดินมานี่เลยอ่ะ
จะขึ้นมาทางนี้เอาดึงเพราะว่าพวกที่เอาไอ้โต๊ะขวางแต่ว่าเขาดึงไงแต่พี่ไม่ได้ยินไง ให้ช่วยมาดูแลให้ชายติดตามให้ช่วยติดตามคนร้ายด้วยเพราะว่าอันนี้รอบที่สองแล้วเฉพาะร้านนี้ร้านเดียวแล้วก็มีที่ซอยแปดนะคะเหล้าหายไปโอ้เยอะเลยนั่นนั่นนะคะเหล้ามันเตะ
ไม่ได้ติดตามคนร้ายหรือว่าไง อ๋อ ครับ
ของแกให้ติดตามให้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนจรจัดก็เยอะค่ะ
ครับ
ขนาดช่วงเคอร์ฟิวเขายังออกมาเดินเพ่นพ่านเลยตำรวจก็ไม่ทำอะไรเลยค่ะ
ครับ
เราก็ไม่รู้เพราะว่ามีคนแปลกหน้ามาทุกวันค่ะ ค่ะแท็บเล็ตซัมซุงหนึ่งเครื่องค่ะ
อ๋อ
ค่ะรอบเนี้ยรอบที่แล้วก็
มูลค่าประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่า เกือบสองหมื่นเลยค่ะเพราะว่าแท็บเล็ตหนู
อ๋อ ตอนที่คนร้ายเข้ามาเราทำอะไรอยู่
นอนค่ะหนูนอนหลับค่ะนอน
นอนอยู่ อ๋อ
แต่ก็เหมือนว่าเขาเอาไปแล้วหนูก็ยังแงะดูอยู่นะมันเหมือนมีอะไรมันนี้แต่ก็ไม่นี่คุมผ้านอนโถค่ะ
ครับ
จ้ะ